เดี๋ยวเราจะมาบอกต้นทุนละกันนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าจะขาย 10 บาทหรือว่า 7 บาทดีมัมแล้วนะคะ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม รสชาติกลมกล่อมเป๊ะมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราทำเมนูตามคำขอเลย นั่นก็คือ ไก่เสียบไม้ชุบแป้งทอดขายในตลาดนัดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าเอาไปขายออนไลน์ก็ได้นะ เพราะเราเคยเห็นมีขายอยู่ใน foodpanda ใน Grab ด้วยนะคะ ก็ทำใส่ถาดแบบนี้แหละนะ นี่ บางคนเขาก็จะมีเป็นน้ำจิ้มนะคะ ใส่แถมไปด้วยนะ วิธีทำก็ไม่ยากแถมได้กำไรเป็นเท่าตัวเลย ใครอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์พวกเราแล้วเข้าไปดูเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ วันนี้จะบอกสูตรเป็นช้อนตวงอย่างนี้เลยนะครับเกลือเศษ1/4ช้อนชาครับ ใส่ลงไปครับต่อ1กิโลนะครับแล้วก็ผงปรุงรสครับ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงชูรสครับถ้าเกิดทำขายแนะนำใส่ครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำขายหรือทำทานเองไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตามด้วยน้ำปลาครับ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ส่วนผสมมีแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็ไปเก็บใส่ถุงเข้าตู้เย็นครับหมักทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ
A few moments later.
เนื้อส่วนสะโพกครับครึ่งกิโลครับแล้วต่อมาก็จะมีส่วนผสมแป้งนะครับจะมีแป้งสาลีครับแป้งข้าวเจ้าครับผงฟู ผงปรุงรสน้ำตาลทรายแล้วก็วันนี้จะใช้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะครับทีนี้เรามาเสียบไก่กันครับวิธีการเสียบครับ ไม้เสียบลูกชิ้นธรรมดาเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะประมาณนี้เลยทีนี้เราก็เสียบไปเรื่อยๆให้จนครบเลยครับ เรียบร้อยครับเสียบได้ครบแล้วครับได้กี่ไม้เอ่ย4 5 6 7 8 9 10 10 ไม้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปผสมแป้งกันเลยนะครับ ผสมแป้งทุกอย่างลงไปได้เลยนะครับส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์188 กรัมนะครับแป้งข้าวเจ้า25 กรัมครับผงฟู 3.5 กรัมครับผงปรุงรส6 กรัมครับน้ำตาลทราย50 กรัมครับแล้วก็น้ำเปล่าเราเตรียมไว้ที่300ครับ300 มิลลิลิตรนะครับทยอยใส่ลงไปครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผสมไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าตัวแป้งจะละลายหมดนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราต่อไปก็เอาไก่มาชุบแล้วก็ไปทอดได้เลยครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทอดไก่กันเลยนะครับให้ตั้งกระทะด้วยไฟกลางนะครับกลางไปทางอ่อนนะครับแล้วก็ปล่อยให้ร้อนเลยนะครับนี่คือไก่ที่เราเสียบไม้ไว้ครับกับแป้งครับที่เราผสมไว้นะครับทีนี้ให้เราตักแป้งครับมาใส่ในไก่ครับ จะเอาแป้งหนาแป้งบางแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ เราประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วไก่เลยนะครับ ทดสอบดูว่าร้อนได้ยัง อย่างนี้คือได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราเสียบไม้แล้วก็ชุบแป้งไปแล้วลงมาทอดได้เลยครับ พอลงกระทะไปแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรครับ ปล่อยไว้ประมาณสัก30 วินาทีครับ เสร็จแล้วก็ค่อยมาแยกตัวไก่ออกจากกันครับ ไม่งั้นไก่มันจะติดกันนะครับ แล้วทีนี้ก็ทอดให้เหลืองกรอบเลยครับ คอยพลิกกลับด้านเป็นระยะด้วยนะครับ ระวังอย่าให้มันเหลืองมากนะครับ ปล่อยให้มันขึ้นมาแดงต่อข้างบนอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เราทอดไปแล้วประมาณ 5-7 นาทีครับ ก็ได้สีประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ ขึ้นมาพักไว้บนตะแกรงครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทอดชุดต่อไปได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะทอดชุดต่อไปอย่าลืมตักเอาแป้งที่มันหลุดๆออกมาออกนะครับ ไม่อย่างนั้นจะทำให้น้ำมันไหม้นะครับ เสร็จแล้วก็ลงไก่ชุดต่อไปได้เลยครับ ไม่ต้องให้แดงมากนะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นมาแดงต่อข้างบนเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไก่เสียบไม้ชุบแป้งทอดของเราค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่เขาจะขายกันไม้ละ10 บาทนะคะ แต่ว่าต้นทุนมันค่อนข้างจะถูกนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายตามหน้าโรงเรียนเนี่ยอาจจะลดเหลือไม้ละ7 บาท แล้วก็ขายเป็น3ไม้20ก็ได้นะ มันก็จะออกเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดขายตามตลาดนัดที่แบบค่าที่แพงหน่อยนะคะ เราก็ขายไม้ละ10ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกต้นทุนแล้วกันนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าจะขาย10 บาทหรือว่า7 บาทดี ขอทราบต้นทุนหน่อยค่ะ
ครับ ต้นทุนแป้งนะครับ 23 บาท 52 สตางค์ ซึ่งเราถัวเฉลี่ยออกมาแล้วมันทำได้ประมาณ 3 กิโล ก็เลยตกชุดละ7บาท84สตางค์
เดี๋ยวขยายความให้นะคะ แป้งตามสูตรที่เราสอนเพื่อนๆไปนะคะ มันจะสามารถทอดไก่ตัวนี้ได้ถึง3กิโลเลยนะ แต่อันเนี้ยเราใช้จริงไปแค่ไก่ครึ่งกิโล ดังนั้นเราก็เลยต้องเอามาหารลดเรื่องของต้นทุนลงนะคะ เพราะฉะนั้นราคาแป้งที่ใช้ไปจริงๆคือ
7บาท84สตางค์ครับ
อันนี้ต่อไก่ครึ่งกิโลนะคะ
แล้วก็ไก่ซื้อมาครึ่งกิโล30บาทครับ
ค่ะ
รวมต้นทุนทั้งหมดจะอยู่ที่37บาท84สตางค์
37 บาท
84สตางค์
ได้10ไม้นะคะ
10 ไม้ตกไม้ละ3บาท
นี่นะอีกไม้หนึ่งนี่ <laughs> อีกไม้หนึ่ง
ตกไม้ละ 3.78 บาท
ไม่ถึง4บาทอะนะ เอาถ้าเกิดรวมไม้ด้วยเอาตีว่า4บาทไปกลมๆนะคะ สรุปแล้วนะคะ ต้นทุนคร่าวๆนะ จะอยู่ประมาณไม้ละ4บาทนะคะ อันนี้คือรวมค่าไม้แล้ว แต่ว่ายังไม่รวมค่าจิปาถะอื่นๆนะคะ เช่นค่าแก๊สค่าน้ำมัน คือค่าน้ำมันเราเจียวน้ำมันหมูเองนะ เราก็เลยขออนุญาตไม่คิดละกัน เพราะว่าเราเอาตัวกากหมูเนี่ยไปขายต่อได้ด้วยนะคะ ค่าถาดเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่แบบไหนนะคะ ดังนั้นคร่าวๆคือไม้ละ4บาท ถ้าเพื่อนๆขายไม้ละ10บาท เพื่อนๆจะได้กำไรถึงไม้ละ6บาทเลยนะคะ กำไรเกินเท่านึงอะนะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปขายเป็นไม้ละ7บาท 3ไม้20ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบขายตามหน้าโรงเรียนนะ เด็กๆจะได้ซื้อง่ายๆหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขายตามตลาดนัด เราแนะนำว่าให้ขายไม้ละ10บาทนี่แหละ ไม่แพงหรอกนะคะ แต่เราอาจจะจัดโปรนะ เช่น 5 แถม1 หรือ 10 แถม1 อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแถวบ้านเราก็จะมีแบบ 10 แถม1 อยู่นะ การแถมก็จะเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้าอยากซื้อมากขึ้นนะคะเราอาจจะเพิ่มเป็นรสชาติอื่นๆไปด้วยก็ได้นะ ก็อาจจะใส่เป็นพวกผงปาปริก้า ผงชีสอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทำเป็นหลายๆรสชาติ เอาวางเรียงกันไว้เยอะๆแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปทำขายนะคะ และที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แต่งสีให้ดูสวยๆนะคะ แล้วเราจะเอาไปโพสต์ไว้ที่ Facebook Fanpage นะคะ เราอนุญาตให้เพื่อนๆที่อยากเอาไปทำขายเนี่ยไปเซฟรูปจากในแฟนเพจของเรานะคะ แล้วก็เอาไปใช้โปรโมทได้เลย เอาไปโพสต์ที่ Facebook ของเพื่อนๆก็ได้ หรือว่าเอาไปโพสต์ในแอปขายของก็ได้นะคะ อย่างเช่น Food Panda หรือ Grab อะไรเงี้ยนะคะ เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะ อนุญาตให้เอาไปใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าบางคนแบบอยากขายของอะแต่ว่ามือถือถ่ายรูปไม่ชัดเลย เอาไปโพสต์เดี๋ยวดูไม่สวยคนไม่อยากสั่งนะ อันนี้เอารูปของเราไปใช้ได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาชิมกันดีกว่านะคะ นี่ขออนุญาตชิมชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นแบบชิ้นเศษ <laughs> เพราะว่าไม่เข้าพวกกับเขานะ อ่ะเดี๋ยวลองมาชิมดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะหม่ำแล้วนะคะ คือจะบอกว่ามันมีความหวานๆเค็มๆนะคะ เด็กๆชอบแน่นอนอ่ะ แล้วก็ข้างในนะ สุกดีมากนะคะ ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม รสชาติกลมกล่อมเป๊ะมาก ไม่ต้องไปปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ ถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องปรุงยี่ห้อเดียวกับเรานะ รับประกันเลยว่าสูตรนี้เป๊ะแล้วนะคะ ต่อให้คนทำอาหารไม่เป็น เอาไปทำตามก็อร่อยแน่นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนความเค็มของน้ำปลาของซอสของอะไรก็ตามแต่ละยี่ห้อมันจะเค็มไม่เท่ากันนะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำดูแล้ว เอ๊ะทำไมมันเค็มจังก็ไปปรับรสเอาได้ แสดงว่าซอสที่คุณใช้อาจจะแบบมันเค็มกว่าของที่เราใช้อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไป inbox ถามในแฟนเพจได้นะคะ รับประกันเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าทานมากๆนะ แล้วก็ ขายคู่กับข้าวเหนียวแบบนี้ นี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะ อันนี้หม่ำเองนะคะ ทำเองกินเองนักเลงพอนะ นี่กินแบบนี้ นี่นะ อร่อยมาก วิธีการหุงข้าวเหนียวเราเคยสอนไปแล้ว เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากให้เราทำเมนูอะไร คอมเมนต์ขอไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทยอยทำให้ครบทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องน้อยใจกันนะ ทำให้ครบทุกคำขอแน่นอน แต่อาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะคะ
ทำไม่ทันจ้ะ
เพราะว่ามี inbox ขอเข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะทยอยทำให้ครบแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ